อาทิตย์หน้าจะไปร้องเรียนร้องเพลงนะครับทุกคน
เออ
มีคนบอกให้ไปเรียนแล้วเขาอดทนฟังไม่ได้ ทั้งส่งเสริมทางการเรียนแล้วก็ส่งเสริมทางลำโพงกับลำโพงด้วยนะครับ มาแบบเบ็ดเสร็จคู่เลย
พี่คิมสนับสนุนลำโพงมา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานฟังที่
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รัก
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น
หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังฝึกร้องเพลงอยู่ครับ เหมือนกันเลยครับผม
ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม
แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์กับที่ฉันนั้นยังหายใจ
ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร
ก่อนที่เคยเป็นไป <laughs> เหมือนเก่า
รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ
บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรัก
ผู้ชายค่ะ
เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์กับที่ฉันนั้นยังหายใจ
ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม เขาก็เรียนร้องเพลงเราก็เรียนร้องเพลง
พี่เขาบอกเพราะแล้ว
เพราะอะไรถึงร้องเพราะอยากร้องครับผม
ตัวเอง
คำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิมเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี
ตัวเองต้องฟังเขา
เพิ่มเติม
แต่รักไม่น้อยลงไป จนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉัน
นั้นยังหายใจ
ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
มีน้องปีเดียวกันกับน้องธัญญาเลย ขอบคุณนะครับ กดติดตามได้นะครับผมกดติดตามตรงนี้นะครับ
กดติดตามได้นะคะใครเข้ามากดติดตามนะ
มาฟังเพลงนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับผม เดี๋ยวจะไปรายการนักร้องเสียงเพี้ยนให้ดู
พนะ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 
ถ้าเขาร้องเพลงเป็นเดี๋ยวเขาจะพาไปวัดประหละที่เขาบอกให้ไปนะ แต่ให้เขาร้องเป็นก่อนเป็นก่อนครับบอก ตัวเองคุยกับกล้องหน่อยเดียว คนรู้เราเยอะนะเนี่ย
เต้าเต้าเต้าตาเต้า เก็บใจไว้ในลิ้น
ใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง
ครีมนี้ทาดีมาก
เหมือนจินจา ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เข้ามาคนในลิ้นชักให้ปิดตายเพราะรักแล้ว
หน้าไม่โทรมเลยดูดิดู นี่ก็
ให้อภัยใจเมาเมา
ทรงอยู่
มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจให้ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังทึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังไม่ลื
ใช่ตาแป๋ว เป็นเยอะอยู่
ม รักแท้ที่เคยสอหามานาน
แพ้เยอะ
วันนี้เป็นไงเป็นกันเจอรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เรา อ่านผมยังอ่านไม่ถูกเลยเนี่ย เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ถูกคีย์ไหม
อืม
ถูกคีย์เหรอ
ถูก
โอ้โห ร้องเก่งเลยเนี่ย คนลงแล้วตัวเองต้องโซแสดงเพลงทั้งที่ไหนไม่งั้นเขาลงหายหมดเลยเนี่ย เขาบอกกดติดตามถ้าใครอยากฟังธัญญ่าร้องเพลงกดติดตามนะครับผมแต่ธัญญ่าร้องให้เพลงหนึ่งให้ฟัง นะเอาเพลงง่ายๆเรียบๆดิ้นเหรอ
ต่อแต่นี้เร็วต่อแต่นี้ ต่อแต่นี้ ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน
เขาเปลี่ยนมาเป็นคีย์ผู้ชายเลยไหมแบบร้องแบบหนัก
ต่อแต่นี้เราจะตัวเองลองร้องอันนี้ให้มันถูก
ๆขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงจะเพียงใดฉันก็คงทำใจ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่นึกเลยว่าต้องทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจให้เขารักเป็นจริง เขาร้องไม่เป็น
เปลืองตัว อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอ
แบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าจะทำอย่างนั้นมันท้าทาย ทำไมเสียงหัวเราะตัวเองมันเป็นตะฟังอย่างเลย ฮะเพราะเสียงหัวเราะไหม ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว ตัวเองแบตหมด
เอาไปซื้อทานมา
เออเดี๋ยวยังไม่หมด
สกัดดาวรุ่ง
มีทานอยู่ข้างล่างอยู่ ฮัลโหลเรียกอีกอยู่ เพลงปราบเซียนเขาบอกตัวเองร้องได้ไหม
ไม่ใช่
หากไม่เจอไม่ต้องมาถาม คนละเก่ามันยังดีกว่าฉัน โอ้แบตหมดตัวเอง เปลี่ยนถ่านก่อน
6 เดือนค่ะ แสดงว่าฐานที่เปลี่ยนมันก็จะหมดเหมือนกัน
ซื้อใหม่ ถ่านแกะกล่องเลยเนี่ย
เหรอ
ใช่ สนับสนุนถ่านได้นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนถ่านเพียงแค่กดไฟเบอร์แล้วก็วิซีคอลลาเจนนะครับ อย่างละกล่อง ผมจะไปซื้อถ่านแล้ว
<laughs> ซื้อเหรอ
บออยู่ข้างล่างมีอยู่ เขาซื้อมาไว้20ถ่านซื้อมาเปลี่ยน
กดสิวตรงปลายจมูกมาทุกคนก็เลยแบบจับมันโยกโยกดู <laughs> จับมันโยกโยกดู ทุกคนจมูกสวยๆจริงนะ แบบวันนี้ไปดูรูปพรีเวดดิ้งอะจมูกสวยมากเวลาถ่ายข้างๆเนี่ย จึง คือแบบเขาทำสวยมาก เดี๋ยวแป้งก็จะไปทำแหละคลินิกเดียวกันนี่แหละทุกคนรอดูได้เลยนะ เดี๋ยวยิ่งตอนผอมอะมันจะเห็นชัด ทุกคนมันจะรัดแกนชัด มันจะรัดแกนชัดอันเนี้ยเวลาพออ้วนใช่ปะมันก็บวม อันนี้มันก็บวมหน้ามันก็บวม แก้มมันก็ขึ้นมาอย่างงี้ มันก็จะจมูกมันก็จะไม่ค่อยชัด เนี่ยจมูกก็จะไม่ค่อยชัด แต่ว่าพอแบบตอนที่หนูผอมอะสวยมาก แบบมันจะแบบชัดคมมากรัดแกนดีเวอร์จึง
ห้องสว่างมาก เปลี่ยนไฟ กี่ตัวนี่2 4 6 8 10ตัวเลยนะ
เปลี่ยนเป็นไฟสีขาว ตอนแรกมันเป็นไฟสีเหลือง
ใช่ เปลี่ยนหมดเลย
เจอกัน ปีนี้27แล้ว ทำคลินิกไหน เอ็มนิโอค่ะ คลอดเดือนไหนตัวเอง
เดือนปลายสิ้นเดือนสิงหา
ลิปอะไรของตัวเองเนี่ย
ไม่รู้หยิบซื้ออยู่ลาวนานแล้วยิมเกาหลีพยายามทำงานจนออกเลยอะ
ทำนานยัง อันนี้ทำมาจะ2 ปีกรกฎาคมครบ2 ปีค่ะ
น้องย่ายังทำงานจนออกเลยปะเลยปะคะถึงสิ้นเดือนนี้ครับ หมดเดือนนี้ก็ไม่ได้ไปลองแล้วว่ารักสักทีได้ไหม จะไม่ได้ควายของเพียงแค่ฉัน อย่าบอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร มันก็สิทธิ์ของเธอ อยากจะฉันจะดีกับใครถูกไหม
เธอก็ปล่อยฉันไป
แค่คนคนเดียว เมื่อคนอย่างเธอเท่าไรมันก็ไม่พอ และคนอย่างฉัน ก็ทนรักมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็ไม่ได้เธอทั้งใจ ถูกไหม
น้องไม่เป็น
คงไม่พอลองเอาลองให้มันร้องเพลงดิลองเพลงสิ
ตัวเองเขาง่วงนอน
ไปลองไหมนะ
ตัวเองดูเวลาด้วยมันกี่ทุ่ม
ไปพยาพาไปนอนแล้วตัวเองไปอาบน้ำแล้ว
ขึ้นมา9 โลแล้วค่ะ
ทุกคนกดติดตามได้นะตรงนี้นะ
ตัวเอง คาโลไม่ดิ้นเลยเนี่ยตัวเอง
นอนเหรอ
ไม่รู้
นี่ไงดิ้นอยู่ตรงนี้
ไม่ดิ้น
นี่ไง
ไม่ดิ้นเขาพูด
เหรอ
<laughs> ถ้าดิ้นเขาจะรู้สึกว่าดิ้น
แต่ว่ามันเก่งแต่ว่าท้องมันอืดหรือเปล่า เลยไม่รู้สึก
ใช่เขาต้องกินอัน
เขาดิ้นทางนู้นหรือเปล่าคนที่มาแตะเขาก็คือ
ไม่ดิ้น
ลำไส้มันมาแตะเขาไงเขาก็ดันดันดัน แม่น้ำหนักขึ้นมาเยอะไหมคะ กิโลนะไม่ถึง 10ไม่ถึง10
9 คือเกือบ10แล้วสัปดาห์หน้านี่แหละ10อ่ะ
10แต่คุณหมอขึ้นบอกว่าขึ้นยังขึ้นได้อยู่อีก3 โลก็คือ ภายใน3 เดือนนี่แหละก็คืออีก3
ใช่
โล
ไม่ใช่เดือนหน้าขึ้นได้อีก3 โล
เราจะขึ้น3 โลเหรอเดือนหน้า
แล้วเดือนที่7ที่8นะขึ้นได้ทีละโล
เดือนหน้าจะขึ้น3 โลเหรอ
เขาบอกว่าขึ้นได้อีก3 โลแต่วันที่7เดือน7เดือน8เดือน9ให้ขึ้น
แล้วตัวเองจะขึ้น3 โลไหม อย่างละโล
เดือนละโล
ทำไมตัวเองเดือนหน้าไม่ขึ้นเอาไปขึ้นตอนเดือน8 กับเดือน9
เดือนหน้าขึ้น เดือนหน้าขึ้นสักโลหนึ่งนะ
เดือนหน้าไม่ขึ้นเอาไปขึ้นทั้งเดือน 8กับเดือน9
เขาทำไม่ได้ตัวเองดูเขากินหน่อย <laughs>
กินเยอะเด้ ไปปิดไลฟ์เร็ว เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคนคุณแม่ ยิ่งท้องยิ่งโตยิ่งสวย กิโล
ไม่ต้องมาดู
น้ำหนักเท่าเขาน้ำหนักเท่าเขาเลยอ่ะ น้ำหนักเท่าเขาเลย
เฮ้ยวันนั้นช่างไม่ใช่มันต้องช่างตอนเช้าตอนนี้กินน้ำกินอะไรไปตั้งเยอะ
เอามาดิ เออเอามาดิ เดี๋ยวเขาชั่งก่อน นี่เขาต่ำกว่าตัวเอง
นี่แหละเขาหนักเท่านี้ วันที่เขาไปชั่งอ่ะ อันนี้เขากินน้ำกินอะไรไปเยอะ ตัวจริงสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ
รอนานไม่นานไม่หนึ่งใจ ยังที่ไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ฟ้านั้นไม่
เสียงดนตรีมันเล็กเกินไป
เห็นมาร้านก๋วยเตี๋ยว
วันไหน
ไม่รู้เราไปทุกร้านเลยร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยววันน่ะ
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวบ่อยมาก
อ๋อน่าจะเป็น อยู่ร้านอันนั้นไง ก๋วยเตี๋ยวไก่มาร้านไงที่เราไปกินบ่อย
ตอนไหน
อยากเอาท้องนะจ๊ะท้องจะลายตอนนี้ท้องแบบ ไม่มีลายอะไรเลยนะ
แต่ลายคอกับจักรแล
ไม่แต่ลายอะไรก็ไม่มีแต่เขาทาทุกวัน ทาถามว่าทาแบรนด์ไหน ผสมครับผม
คุณแม่จะที่
<laughs> มันมีอยู่3แบรนด์นี่แหละ ผสมกันเลยมันก็ดีมากคุณภาพ ก็คือแบบท้องไม่ลายเลยนะ คุณแม่จะแท่งขึ้นแล้วใช่เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน กี่ปีแล้วคะ23 ปีแล้วถ้าใครแบบอยากผิวขาวผิวใสนะครับเหมือนฮัลโหลนะครับหรือว่าอยากหน้าใสนะครับไร้สิวแบบนี้นะครับแนะนำกินวิซีคอลลาเจนนะกินทุกวันนะครับตื่นนอนมากินเลยตอนท้องว่างหรือว่าอยากบูสต์จริงๆเนี่ยกินเช้าเย็นเลยเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผมเอาผสมกันวิซีกับคอลลาเจนนะ กดหน้าโปรไฟล์นะครับจากราคาเดี๋ยวนี้จากราคา400 บาทเหลือแค่350 บาทเท่านั้นนะเป็นโปรโมชั่นนะ ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ทั้งตัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ร้องให้หน่อยดิ
อยากเดินเข้าไป
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
<laughs>
ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้ว บางเพลงร้องได้บางเพลงร้องไม่ได้แหละก็ซ้อมๆไปหมดเลย ไปดูคอนเสิร์ตพิเศษไหมคะ ไม่ได้ไปเดี๋ยวอาจจะไปวันที่12นะ บ๊ายบายครับผม เข้าใจสักคนถูกไหม ถูกคีย์ไหม ไม่ถูกหรอ ลูกเต้นหัวใจเออดิ้นดิ
ดิ้น ดิ้น <laughs> นี่เซ็นหูตัวเองเหรอ
เออดังตุบมาหนึ่ง
<laughs>
ลูกดิ้นเสียหูตะกี้ตุบมาหนึ่ง บ๊ายบาย